อย่าสะเอะมาเป็นญาติกับคุณพี่กู เพราะนายหญิงของเฮือนคำต้องเป็นกูคนเดียว
โอ้โห มันน่ามาก
มึงว่าใคร
ก็ว่าแกนั่นแหละ โอ้ยว่าลูก เฮ้ย กูจัดการมันลูก
เจ้าแม่
เป็นอย่างไรตีลูกกู ใช่ไหมลูก
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
มึงทำลูกกู
แม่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 เลือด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 